อุบล หนอีสาน ก็ว่านเครือ คือเลือดเนื้อ พันผูก ลูกแม่เดียว กราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ลำดับต่อไป กระผมนายพงษ์พิพัฒน์ราชจันทร์ ลูกแม่โจ้ รุ่น 60 หัวหน้างานพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ขออนุญาตนำลูกแม่โจ้ทั้งหลายที่อยู่ณที่นี้ ร่วมร้องเพลงแม่โจ้ เพื่อส่งดวงวิญญาณของคุณกัลยา หนันชัย ลูกแม่โจ้ รุ่น 62 เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติ และแสดงความอาลัยรักเป็นวาระสุดท้ายต่อผู้วายชนม์ พี่กอดคอน้อง น้องกอดเอวพี่ เพื่อนกอดคอเพื่อน แม่โจ้ ชัยโย พวกเรา แม่โจ้ ชัยโย พวกเรา แม่โจ้ ชัยโย พวกเรา ไม่เก่า พวกเราไชโย ช่วยกันโห่ เพื่อแม่โจ้ของเรา คณะเราไม่ยอมให้ด้อยถอยลง ต่ำเราต้องค้ำชูให้สูงจรุงศรี เขียวขาวเหลืองอยู่ที่ใดชัยต้องมี เขียวขาวเหลืองสามสีนี่คือดวงใจ เชื่อเถิด เชื่อเถิด เราไม่ให้ต่ำลง เชื่อเถิด เชื่อเถิด เราก้าวหน้าตรงไป จรรยาวิชาและกีฬาใดๆ เราต้องประคองเอาไว้ระดับที่ดี ขอให้ดวงวิญญาณของคุณกัลยา ธนัญชัย ลูกแม่โจ้ รุ่น 62 จงไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ